สวัสดีครับ เมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่มาแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ โลดสัมผัสพลังงานนะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะครับ ก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ วันนี้ผมขึ้นต้นเลยนะครับ ก็คือจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับ ผู้ชมนะครับที่ คอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์ลงมา ในเฟซนะครับ ที่ผมได้ลงไปว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มเอาห้าคนนะครับ แต่คนที่ส่งมาเนี่ย นะครับ พอดีมีแค่สองคนนะที่ที่คอมเมนต์ผมก็เลยให้สิทธิ์เขาสองคนนะครับ ในการที่จะมาทำนายดวงชะตาชีวิตนะครับ ตัวนี้ผมจะทำนายคนแรกนะครับ จะเป็น ชื่อเฟซว่า เอ็ม เอ อาร์ เค นะครับ คือเขาบอกว่าเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน สิบ นะครับ แล้วก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้อายุเขานะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ผมจะทำนายเลยนะครับ ถ้าเจ้าตัวดูอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ โชคชะตาราศีนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ หรือว่าเรื่อง เงินเงินทองทองนะครับ เข้ามาแล้วก็จะนะเงินทองช่วงนี้จะรั่วไหลนะครับนะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกรู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยดีมากนะครับ แต่มาปีนี้ นะครับ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยฮะนะส่วนตัวแล้วคนนี้จะละเอียดเรื่องเงินมากนะครับ จะละเอียดเรื่องเงินมาก แล้วก็เป็นคนที่อนาคตร่ำรวยนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ เป็นคนที่อนาคตร่ำรวยนะครับ ผลรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ผมได้กล่าวมาลักษณะนิสัยให้ผมทำนายนะครับ ให้ผมทำนายก็คือ คนที่เกิดที่ยี่สิบเก้านะครับ คนนี้ก็คือเขา นะครับ เป็นคนที่คิดเยอะนะครับ คิดหน้าคิดหลังนะครับทำอะไรก็ระวังหน้าระวังหลังนะครับ แต่การที่เราภาวะพะวงมากเกินไปนะครับ งานบางอย่างมันเลยไม่สำเร็จนะครับ ดังนั้น คนคนนี้นะครับก็คิดเยอะนะครับ จะเดินทางไปนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คิดเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับก็พยายามนะครับฝึก เรื่องของสมาธินะครับ เพิ่มเติมนะครับ เรื่องของสมาธิเพิ่มเติม นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนนี้นะครับ จะได้เดินทางไปที่ไกลๆนะครับ ได้เดินทางไปที่ไกลๆ แล้วก็จะไม่ไม่ได้อยู่กับ นะจะไม่ได้อยู่กับ ลูกนะครับ ก็คืออาจจะแบบว่าจะจะต้องเดินทางไกลนะครับ ดังนั้นแล้ว คนที่เกิดใน วันวันนี้นะครับ ที่ที่ผมบอกไปเนี่ย ก็จะได้เดินทางนะครับ แล้วก็ เคยมีส่วนนะครับเคยมีส่วน ที่จะทำแท้งนะครับทำแท้งนะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นกรรมหนักมากนะครับ ให้ไป ถ้าฟังอยู่นะครับก็คือ ให้ให้คนเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าไม่มีนะครับหรือยังไงเนี่ยนะก็บอกบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะก็อาจจะมีในชาติ ปางก่อนหรือว่าชาตินี้นะครับอาจชาตินี้อาจจะไม่มีหรือว่าอาจจะเป็นของชาติปางก่อนนะครับ ก็ต้องระวังนะครับต้องระวังนะเรื่องของวิญญาณของเด็กผู้หญิงนะครับที่ติดตามอยู่นะ ต่อมานะครับอันนี้ผมดูคร่าวๆให้ก่อนนะครับก็คือคนที่ใช้ Facebook นะครับชื่อว่าประสิทธิ์ ขันซ้ายนะครับให้วันเดือนปีเกิดผมมาว่าเกิดวันที่สิบเจ็ดครับ นะเดือน มีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมทำนายทายทักไปแล้วนะครับก็คือคนที่เกิดอ่าเอ่อคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับตอนนี้เขาอายุ สี่สิบสามปีนะครับสี่สิบสามปีนะครับตอนนี้ ผลรวมของเขานะครับก็คือเขานะครับต้องห่างบ้านห่างเมืองนะครับไปอยู่ที่อื่นนะครับแต่ในจิตใจลึกๆนะครับเขาอยากกลับไปอยู่บ้านมากนะครับเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะครับคนนี้ เขาอยู่ ส่วนมากเขาจะคิดถึงครอบครัวมากนะครับโดยเฉพาะ เขาคิดถึงคุณแม่นะครับเขาอยากไปอยู่กับคุณแม่มากนะครับ สำหรับคนที่อายุสี่สิบสามปีคนนี้นะครับก็คือเขาจะคิดเรื่องครอบครัวเป็นหลักนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเขาเองนะครับอ่าก็คือเขาสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับตั้งแต่เกิดแล้วนะครับก็เขาก็จะคิดถึงเรื่องของสุขภาพของเขาเป็นหลัก นะครับแล้วก็จะมีเรื่อง อของความคิดนะครับความคิด ที่เยอะไปหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับคนนี้จะละเอียดเรื่องเงินเรื่องทองหน่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับให้ผมทำนายนะครับว่าช่วงนี้เจออะไรใช่ไหมครับก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับก็คือ ช่วงนี้ปวดหัวบ่อยนะครับก็มีเรื่องเข้ามานะครับทำให้ปวดหัวนะแต่ถ้าผ่านปีนี้ไปแล้วนะครับปีหน้าชีวิต ดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนครับผมบอกเลยว่าปีหน้านะครับชีวิตดีมากๆนะครับแต่ปีนี้ต้องทนกับวิบากกรรมนะครับก็คือจะปวดหัวบ่อยมากแล้วก็สามปีนะครับตั้งแต่อายุสี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยนะก็คือช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับตั้งแต่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองมานะครับชีวิตมีแต่เรื่องราวนะครับแล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะดังนั้นแล้ว ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ แนะนำนะครับให้ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตานะครับให้กับดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของท่านเอง นะครับให้เขาได้รับกุศลผลบุญนะครับ หากคลิปผมนะครับได้โพสต์ไปแล้วนะครับหากผมใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องประการใดนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นการทำนายทายทักให้กับผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็จะทำนายทายทักให้ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำนายให้นะแล้วก็เพื่อที่จะไปปฏิบัติต่อแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมไม่มีค่าครูหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะเป็นการให้คุณนะครับแนะนำให้คุณไปปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับไปปรับใช้ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเรื่องศีล นะครับเราก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะครับสองนะครับมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เกิดปิตินะครับ สาม นะครับก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ นะครับเหตุเกิดจากอะไรนะครับนะมันก็จะมีในนั้นทั้งหมดนะครับ ในอริยสัจสี่ให้ไปเรียนรู้ นะครับแล้วก็นำมาปฏิบัติใช้นะครับเราไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดก็ได้นะครับก็พยายามเรียนรู้จากสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่งเป็นสื่อที่เป็นหนังสืออะไรต่างๆเนี้ย นะเราก็เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติไปนะครับส่วนที่จะเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ใกล้ๆที่เป็นองค์พระสงฆ์นะครับสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธก็คือ พระสงฆ์นะครับสำหรับคนที่นับถือศาสนาอื่นใดนะครับก็ให้ไปหาครูบาอาจารย์ของตัวเองนะครับ ที่ท่านแนะนำไปในทางที่ดีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น นะครับเพราะว่าช่วงนี้ นะถ้ายิ่งไปเจออาจารย์ที่เขาเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเยอะนะครับก็ดูเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก นะตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองก็ย่ำแย่อยู่แล้วแล้วถ้าเขาโดนทักท้วงในทางที่มัน มันต้องเสียเงินเสียทองเงี้ยนะเขาจะเอาเงินที่ไหนนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับก็ควรที่จะ ให้ เมตตาศิษย์นะครับเมตตาศิษย์บ้างนะครับไม่ใช่ จะไปเอาเพื่อมาเลี้ยงชีพตัวเองนะครับเอาความรู้มา แล้วก็ทักท้วงจนแบบว่า ลูกศิษย์บางคนนะครับต้องขูดเนื้อขูดหนังมานะครับต้อง นะช่วงนี้มันมันลำบากไปหมดนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับที่มีวิชาอาคมด้านนี้หรือว่ามีเรื่อง เก่งด้านทำนายทายทักนะครับผมแนะนำว่าคุณช่วยด้วยความเต็มใจดีกว่านะ ก็สำหรับวันนี้นะครับการดูโชคชะตาราศีนะก็มีแค่สองท่านนะครับผู้โชคดี นะครับถ้ายังไงนะครับถ้าถูกผิดยังไงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับดังนั้นแล้วนะครับคนที่อยาก ให้ผมทำนายทายทักคนต่อไปนะครับก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะ สุ่มมานะครับคืนละห้าคนนะครับเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาในการดูเยอะ นะครับก็ช่วยๆเหลือกันไปนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มาแล้วนะครับแล้วผมยังไม่ได้ดูให้นะครับก็ไม่ต้อง ตกใจหรือว่าเสียใจอะไรนะครับก็เป็นกำลังใจให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครมีอะไรสงสัยก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ